สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสนพระทัยงานด้านการฝึกอบรมวิชาชีพ และการศึกษาแบบทวิภาคี ที่บริษัทผลิตรถยนต์โฟล์คสวาเกนจัดทำให้แก่นักเรียนสายวิชาชีพ
วันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2557 เวลา 8 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปสถานีรถไฟเบอร์ลิน ชานชาลาที่ 14 ประทับรถไฟความเร็วสูงระหว่างเมือง ICE Intercity Express ขบวนที่ ICE 279 เสด็จพระราชดำเนินไปเมืองโวฟบูกห่างจากกรุงเบอร์ลินไปทางทิศตะวันตก 230 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง มีประชากรราว 121,000 คน เป็นที่ตั้งของบริษัทโฟล์คสวาเกนและเป็นเมืองอุตสาหกรรมยานยนต์สำคัญของเยอรมนี พนักงานบริษัทโฟล์คสวาเกนอาศัยอยู่ที่เมืองนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงบริษัทโฟล์คสวาเกน นายโทมัส แชเฟอร์ รองประธานอาวุโสด้านการผลิตในต่างประเทศบริษัทโฟล์คสวาเกน นายคาร์ล ไฮ เฮกเฮาเซน ที่ปรึกษาอาวุโสบริษัทโฟล์คสวาเกนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โฟล์คสวาเกนตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1937 เป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของยุโรป ตั้งแต่รถระดับตลาดล่างจนถึงรถหรูหรารวม 12 ยี่ห้อ เช่น Volkswagen Audi Skoda Bentley Lamborghini Porsche และ Ducati เป็นต้น มีโรงงานผลิต 106 โรงงานใน 19 ประเทศยุโรปและ 8 ประเทศภูมิภาคอเมริกา เอเชีย และแอฟริกา มีพนักงานทั่วโลกกว่า 572,000 คน บริษัทให้ความสำคัญกับการฝึกอบรมวิชาชีพ และการศึกษาแบบทวิภาคี หรือ Dual System ที่รู้จักกันดีในประเทศต่างๆ จึงเน้นการให้โอกาสกับนักเรียนที่เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และสนใจเรียนต่อทางสายวิชาชีพ ให้มาเรียนภาคปฏิบัติการในโรงงานของ Volkswagen แต่ละปีจะเปิดโอกาสให้นักเรียน 1,000 กว่าคน จากที่ยื่นสมัครถึง 90,000 คน ได้เข้าเรียนภาคปฏิบัติเป็นเวลา 3 ปี ทุกๆ สัปดาห์นักเรียนจะเรียนภาคปฏิบัติที่โรงงาน 4 วัน และกลับไปเรียนวิชาสามัญทั่วไป 1 วัน บริษัทจะทำสัญญากับนักเรียนที่ได้รับคัดเลือกในสาขาต่างๆ ประมาณ 30 สาขา จากนั้นจะได้รับการประเมินเพื่อเข้าสู่กระบวนการเป็นลูกจ้างประจำของกลุ่มบริษัทต่อไป เมื่อปี 2556 ได้คัดเลือกกลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการฝึกอาชีพใหม่จำนวน 1,250 คน รวม 16,714 คนทั่วโลก ส่วนใหญ่อยู่ในเยอรมนี ส่วนที่เหลืออยู่ในประเทศต่างๆ ที่โรงงานของกลุ่มบริษัทตั้งอยู่ เช่น รัสเซีย สหรัฐ และสเปน แต่ละประเทศมีการฝึกอบรมในรูปแบบที่ต่างกัน ทั้งในรูปแบบเดียวกับ Dual System และรูปแบบที่ประยุกต์ออกไป จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปเสวยพระกรยาหารกลางวันที่โรงแรมริสคาลตันโวฟบูร์กซึ่งบริษัทโฟล์คสวาเกนจัดถวาย เวลา 13:20 น.เสด็จพระราชดำเนินไปบริษัท Ottobock Healthcare ตั้งอยู่ที่เมืองดูเดชตัชเป็นบริษัทชั้นนำด้านการผลิตขาเทียม นายฮารีแวสประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินและผู้บริหารเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในปีคริสตศักราช 1919 นายออโตบ็อกซ์ช่างทำขาเทียม ได้ริเริ่มทำให้กับทหารผ่านศึกที่บาดเจ็บจากการสู้รบในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ปัจจุบันบริษัทได้คิดค้นนวัตกรรมการผลิตขาเทียม และอุปกรณ์เพื่อผู้พิการ ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ได้ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรกายอุปกรณ์ได้แก่อุปกรณ์แขนขาเทียม อุปกรณ์ช่วยพยุง และรถเข็นสำหรับผู้บกพร่องทางร่างกาย การผลิตขาเทียม การทดสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ และระบบการส่งผลิตภัณฑ์ไปยังลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริที่จะให้นักเรียนนักศึกษาสายวิชาชีพ ได้ฝึกปฏิบัติทำอุปกรณ์เพื่อคนพิการเบื้องต้น ในสถานประกอบการของบริษัทออโต้บ็อกซ์สาขาประเทศไทย เพื่อให้เข้าถึงงานที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงดูงานในบริษัทเอกชนต่างๆนั้น เป็นการศึกษาเพื่อนำแนวคิดและข้อดีมาประยุกต์ใช้ในงานด้านการศึกษาที่ทรงทุ่มเทช่วยเหลือเยาวชน ทั้งยังทรงมองหาช่องทางที่จะเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้งานวิชาชีพในสถานที่ต่างๆ เวลา 16 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปสวนหน่อไม้ฝรั่งไครสโทเวอร์ สวนหน่อไม้ฝรั่งแห่งนี้ทำกันในลักษณะธุรกิจครอบครัว เมื่อปีพุทธศักราช 2533 บนเนื้อที่ 11 เฮกเตอร์ เน้นธุรกิจการปลูกและขายหน่อไม้ฝรั่งเป็นธุรกิจหลัก ขยายกิจการมาอย่างต่อเนื่อง จนมีพื้นที่กว่า 500 เฮกเตอร์ ถือเป็นผู้ปลูกและขายหน่อไม้ฝรั่งที่ใหญ่ที่สุดในรัฐบรันเดนเบิร์ก ทั้งยังนำหน่อไม้ฝรั่งสีขาวมาปลูกที่เมืองนี้เป็นครั้งแรก และเป็นที่นิยมบริโภคของชาวเยอรมัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองไครสโทเวอร์ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
วันนี้เวลา 14:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของสายการบิน Swiss International Airlines เที่ยวบินที่ LX 180 เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงซูริกสมพันธรัฐสวิสถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ พลเรือน ตำรวจ ทหาร แม่บ้านเหล่าทัพ ผู้แทนสภากาชาดไทย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จสำหรับพระราชกรณียกิจที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างวันที่ 25-30 มิถุนายน 2557 นั้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะนำมาเสนอในวันต่อไป วันนี้เวลา 10:18 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปโรงแรมเมดิคอลแกรนด์ทรงเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่ 22 จัดโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระหว่างวันที่ 30 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม เพื่อเป็นเวทีให้นักวิชาการด้านการแพทย์และสาธารณสุขและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้มีโอกาสนำเสนอผลงานแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์เพื่อร่วมพัฒนานวัตกรรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ก้าวหน้าและเป็นประโยชน์ต่อประเทศ ปีนี้มีผู้ส่งผลงานร่วมประชุมถึง 156 เรื่อง รวมทั้งมีวิทยากรที่เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศมาร่วมบรรยาย เพื่อให้มุมมองด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุขของไทยดีขึ้น โอกาสนี้ได้พระราชทานโล่รางวัลแก่นักวิจัย นักวิชาการผู้มีผลงานดีเด่นและยอดเยี่ยม ในสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุข 5 รางวัล ได้แก่สาขาการวิจัยและพัฒนาเพื่อองค์ความรู้ใหม่ สาขาทรัพย์สินทางปัญญา และสาขาการพัฒนาคุณภาพการบริการทางการแพทย์สาธารณสุข ค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปศาลาพานุรังสีวัดเทพศิรินทราวาสในการสวดพระอภิธรรมศพหม่อมหลวงตวงสนิทวงศ์ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคปอดอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2557 สิริอายุ 78 ปี หม่อมหลวงตวงเกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2479 เป็นบุตรคนสุดท้องของพลตรีหม่อมสนิทวงศ์เสนี หม่อมราชวงศ์ตันสนิทวงศ์กับท่านผู้หญิงแพ้วสนิทวงศ์เสนีสำเร็จการศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสาขารัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยปารีสประเทศฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังได้รับประกาศนียบัตรด้านวรรณคดีและภาษาฝรั่งเศส จากมหาวิทยาลัยซอร์บอนประเทศฝรั่งเศส หม่อมหลวงตวงเริ่มทำงานที่สถานทูตไทยประจำกรุงปารีส ก่อนจะลาออกไปทำงานบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน เคยทำงานที่โรงแรมดุสิตธานีเป็นบรรณาธิการฝ่ายข่าวต่างประเทศ และเป็นผู้ช่วยหัวหน้ารายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เป็นหัวหน้าฝ่ายรายการและประชาสัมพันธ์ TVB 3 Network ช่อง ABN ก่อนเกษียณอายุเป็นเลขานุการรองประธาน BEC World ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรังสีนพดลยุคนมีบุตรธิดา 4 คน และในวันนี้เวลา 17:16 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์ทอดพระเนตรการแสดงศิลปกรรมเด็กและเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 9 และประทานรางวัลแก่นักเรียนที่ชนะการประกวด ซึ่งสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์จัดต่อเนื่องเพื่อปลูกฝังความรู้ความเข้าใจและการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะโดยเฉพาะการศึกษาศิลปะในระดับปฐมวัยอย่างถูกต้องตามธรรมชาติของวัยในการแสดงออกนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างแรงจูงใจให้เด็กและเยาวชนได้ซาบซึ้งและตระหนักในคุณค่าของศิลปะอย่างยั่งยืน การประกวดครั้งนี้มีเด็กและเยาวชนอายุไม่เกิน 25 ปี ส่งผลงานเข้าประกวดรวม 975 ชิ้น แบ่งเป็น 5 ประเภท ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลรวม 45 คน และได้นำเสนอผลงานที่ได้รับคัดเลือกรวม 110 ชิ้น ในสาขาต่างๆ มาจัดแสดง จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ